สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ข้อยกะได้ธงใหม่พี่น้อง ป้าเพิ่นหยิบก็จะเอามาเลาะเบิ่งฮ่อง มาหาเบิ่งเขียดพี่น้องเอ้ย แต่บ่ฮู้ว่า
หาแล้วเบิ่งแล้วบ่เอาบ่เขียด
<laughs> หาเบิ่งมันสิได้บ่หรือบ่ได้กะบ่จักเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาก็ขึ้นกับความหมาน ถ้าเฮาหมานส่ำใดเฮาก็ได้ส่ำนั้น ถ้าเฮาบ่หมานจักดีกะ เฮาก็สิบ่ได้พอโตพี่น้องเอ้ย เอามะกอกมาทำไม
อ้าง FC ดิ
มะกอกหลายเป็นหลายเด้อยู่กกมันฮะ มันหัก ไป เดี๋ยวเฮาสิเลาะหาเบิ่งว่าสิไหลบ่พี่น้อง เพราะว่าข้อยก็บ่ค่อยได้หาเขียดปานใดนะ บ่ค่อยหมานว่าซั่นซะ หาเขียดก็ได้
ข้อยได้หมานตะกี้ฮะ นี่ฟาดไปนี่คุมนี่
ใช่ขุม บ่แม่นขุม เออบ่
อันนี้ มาข้อยสิหานี่มา มันบ่จักหานะ
อ๋อ จ้า ข้อยหาขุม ข้อยหาขวดอันนี้ขุม เฮ็ดกับดักไว้อยู่ บ่มี บ่หมานแล้วนี่
มีปะ
บ่มีจักตัว
ที่หาเขียดให้ FC ก็ได้
คนไปหาเขียดนี่มันก็เป็นตาสิไหลอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ว่านี่ข้อยไปหาผู้เดียวข้อยยังไหลสี่ห้าโต ประมาณนี้ ไปกับตาโอลีนี่บ่ค่อยหมานดอก
หมานจะได้เจ้ามาหาเทื่อหนึ่งล่ะ
หาเอาเขียดมันก็มีอยู่หั่นแหละ คันมันมี
มันก็เบิดแต่ว่า
มันสิเบิดแล้วนะ ได้หาเลยบ่พอสองโต
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ว่าเจ้าสุ่มสี่สุ่มห้าจะได้หมู่แล้ว
บอกแล้วมันตื้อๆ นะ ข้อยจะเอาเขียดอันนี้นี่ เฮ้ย มาขุดเอาไม้เขียดได้นี่
แม่นดอก
แม่น บ่มีเขียด ต้นเป้าเด้ กกเป้า
ทำไมมันถึงไม่มีเขียด
เจ้าบ่จักหาชื่อได้เบิ่งเอ้ย เขียด คันจักหาก็เห็นแล้วเบิ่งค่อยหา คนบ่จักหา หาเขียดได้ฮะ
ใช่ อือฮึ โอ้
เอาด้วยกลุ่มนี้ จะหาได้วานนี่
หาอยู่
กลุ่มนี้นะ
หากูคุ้มแล้วว่านี่ มันหักว่าลงนะมามื้อนี้ เพราะว่านี่หาล่ะ
จะเอาคู่โตแท้วานนี่ฮะบ่เห็นแล้วมันนี่ ไอ้พี่ก็บ่ได้เบิ่งล่ะ
FC เลยบ่ได้เห็นเขียดเนาะ
หืม
บ่เห็นก็บ่เห็นแล้วพี่น้องมันบ่มี บ่ลงนะมาเขียดนะ บ่แมนบ่แมน ได้พี่น้องสิได้เห็นเขียดน้ำบาทนี่ บ่มานจักดีนี่ มีแต่หูแต่ห้อยอันนี้ให้แล้ว บ่มานอ่ะหาเบิ่งจ้ะจะมาน <laughs>
สบายดีพี่น้องอ่ะไปตรงไป
สิหาในใส่ ตาเผลอตาบดีมาหาแม่ดีดอก พี่นะลองมาทางนี้จะกลับไปเห็นอย่างทางไหน เขียดมาแต่ใส่ มาพี่ยังมาไปอีหยังทางนั้น
เด้ดิ
โมเมนนะ
จะเอาว่านี่ ฮะว่าเนี่ย ยังไงวะ อยากอยาก ง่ายเลยเจอของ
จะสวมือโจกแล้วถ้าบ่เสียมงูเหี่ยวได้
หาเพลงนี้นะ
หาเขียด มันเขาหูเขาเหลือเพิ่ม จะบ่ได้มีความมานเด้
หาได้นะ บ่มี
บ่มานจักดี
เอฟซีเลยบ่เห็นเขียดเลยวะ
บ่มีนะพอคอยหาเลยได้ว่านี่
ได้บ่วัน
เอ้า
ใช้เขียดนะ
จักบู
เอา หาหูนเมื่อกี้
บู บู บู
ฮะ
บู
กระปู
จักบู
กระปูบ่ เบิ่งเอาสิอ่านไว้
บ่
ไปเห็นยัง
งูเหี่ย
กูฟ้าหรือไงนะ
เอามาจี
บ่
เอากิ๊
กิด ไปคุณเขียดไปสองคนตัวไป
บ่
แม่นสิได้ลูกแม่นออกมา
บ่
เมื่ออยู่เที่ยง
จะ ได้แน่ใจ
น้ำเราลื่นมัน
ใจแน่
น้ำหล่อลื่นเหรอ
ใจ ใจ
ใช่ไหม
ใจ
ใจได้ลูกที่บ้าง
ปู เจี๊ยบ บัก
น้ำหล่อลื่นมันออกเลยอยู่ว่ะ เอาไปว่าได้เลย
ปูเจี๊ยบ
แต่น้ำจะได้ลูกแล้วพี่น้องเลย
เจี๊ยบ
น้ำหล่อลื่นมันออกเลยอยู่ ไอ้เมื่อบ้านได้ กับกระปูเนาะ
ไม่รอไหม
ไป
เมื่อเพียง
พาสาวน้ำเมื่อบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ย่านเจ็บท้องในลูกของเดือนคล้องในเดือนนี้เนาะ
เออ
เดือนคล้องที่เดือนนี้นะ
ไม่ฮอด
นะหัววันที่1คุณหมออันเดือน1คุณหมอนัด
เฮ้อ
อีสังกระโดดเบิ่ง
กระปู
ใช่ใช่เขียดเด้ ใช่ โอ้เขียดโลนบ่ได้นะโอ้ตะ หัวอยู่ ใช่ใช่เขียดนี่ยกเบิ้งยกเบิ้ง โอ้มานแท้เบิ้งเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งแน่โอ้ตะ ได้กระปูน้ำบ่ได้เนี่ยอู้ยเก่งแท้พี่ ปูปูนี่นี่เขียด นี่
พูดทางฟุตแถวนี้ไปเวทถึง
เขียดโลนบ่
ย้ำยังมึงไหมเฮ้ย
เอาไปเอาไป
เขียนอ่ะ ให้ FC เห็นเขียนดีกว่า
นี่นี่ <laughs> นี่เขียดพี่น้องเขียดเท้าห้ำโดนเพิ่น เพิ่นไปหานี่โอ้ยหมานแท้เนาะ
อาร์ตไว้เด้อมันจะไปอ่ะ
เลยทั้งเขียดทั้งกระปูพี่น้องเอ้ย
กูเนี่ยบักลายพายถงเลยเฮ้ยพอดีเพียง เออเพียงกับน้อง
อาดไว้อาดไว้
มาลงถือท้าย ถือทางมาใส่ตัวเละ ไปเฮ้ย
ไปเมื่อนะ
เมื่อบ้านพุ่นแล้ว
เดี๋ยว
มันบ่ได้เจ็บท้อง
บ่ได้เจ็บนะ
จากแล้วเถอะได้กลัวออกเลยดิจ้ะ
มันบ่ได้เจ็บหากแต่มันบ่ได้เหี่ยวหากแต่มันไหลออกเลยอยู่ตลอดเวลา
น้ำป่านะมา
อยากจะเกียกออกอยู่
เตรียมน้ำ เตรียม
หันแม่คุบเขียดได้แล้ว
ไปเอามันเอาไป่
นั นเขียด
เอาเบิ้งหน่อย เอามาเบิ้ง
นี่ป่าแล้วกูเขียดอ่ะใส่ของเด้อใส่ของเด้อ
แล้วหักขาได้เหรอ
ยังท่านนะคะ
เบิ้งเบิ้ง
มันยันได้ขันเทียดตัวใหญ่เนี่ยยันเลื่อนออกไปได้
เออ เอ้า
หายฮะ
อ่ะเออ
บาดโฮมกันใช้ตื่น
ใส่กระบวงใส่นั่นเออ เออเตอหมานแทนว่าหลวน อาดฟานไหวได้อจังเลยมันอันนั้นเด้อ
ให้จะไล่ลัดมันลัดมันไม่ขึ้น
ข่อยหาเขียดบ่ได้จักโตพี่น้องเลย ข่อยไปขี่เด้อ <laughs> ไป ทายนักเด้อพี่น้องเอ้ยเจ็บท้อง มีแต่ถลนกับแม่ไปหา
ไม่ได้ท้องนะโชนมันโชนในเวียง
หันหันหัน หันแม่ลนอะไรอีกแล้ว หัน ละมานแท้ แม่ถลนนี่เว้ย
ลัดลัดเด้อ
หมอหลนคือบ่ไป หมอหลนคือบ่มาคุบเขียดเลย
นี่แหละ
อืมอัดไว้
ทอดเลย ทอดเลย
อืม ควัดกินนี้คุมมานะแล้วป้าชะลงมาถมอีกแล้วควัดอีกแล้ว
อย่านะมันโหลดลงมานี่
เอ้ยกระปูมันบ่ครบบ่
เฮากูหักกล้ามไปแล้ว
กามันยังโผล่อยู่ได้ครับ
บ่เฮาหักออกข้างนึงละ
ใส่ลีมตัวนึง ตัวนึงใส่ลีม
เฮ้ยมาโอเคได้ไหม ไว้เมื่อได้ลูกพวกทางไทย
โอ้ยคนมันสิไหลดูดเรียวนี้มันสิไหลง่ายไหลลายกระโดด คือพวกท่านเจ็บจะดี
บ่เจ็บแล้วย่างหวนเฮเทโจเป็นเพื่อบาง
เป็นยัง
ดูลูกแม่แล้วบ่จักว่าตัวเองที่ได้ลูกแบบอาน้ำนี่แล้วไล่ออกอยู่หัน
มายังนะ
สวัสดีพี่น้อง
เอาไว้ตีเขียนอะไรบางทีค่ะ จ้าโอ้ยนะ
เลย
อะไร
ก็โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละจะได้กาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะพี่น้องสบายดีเด้อรถสบายด
คุกเครียดกับบ่ทันแล้วมันีไล่แบบนี้